ช่อนปลาช่อนปลาคอครับผม ได้ปนแล้วครับ สวัสดีครับน้าบอยลูกอีสานบ้านๆ Channel ครับคลิปนี้นะครับผมกับพาทุกท่านนะครับ มาปักเบ็ดอีกแล้วนะครับ ติดใจนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็เลย มาอีกนะครับกับเหยื่อ เป็นเหยื่อใส้เดือนคือเก่านะครับ เหยื่อใส้เดือนนะครับหามาจากหลังบ้านนะครับ เอามาติดตามมึงนะครับว่าคลิปนี้ผมจะเป็นยังไงนะครับ จะรอดบ่นะครับ จะมีผลงานบ่มือนี้ได้ไม้ไหมนะครับเป็นไม้ ป่าเขานะครับ ไม้ป่าเขามาเบิ่งน้ำกันว่ามือนี้จะหมานบ่นะครับ เดี๋ยวก็ขออนุญาตไปใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงนะครับผมจะพาทุกท่านมายามนะครับตอนแรกนะครับ ขออนุญาตนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาไปยามเบ็ดแล้วนะครับ ตอนนี้ทุ่ม 41 นาทีนะครับ ก็ได้เวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นน้ำกันนะครับผม ว่าจะหมานบ่นะครับเมื่อนี้ ใส่เบ็ดไว้30หลังนะครับ ซ้ำที่คลิปที่แล้วเลยนะครับ กะเหยื่อใส้เดือนคือเก่านะครับไปลุ้นน้ำกันครับ ไปครับ หลังนี้ถืกนะครับ หลังนี้ถืกปลานะครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อนนะครับ ว่าเป็นปลาหยังครับ ปลาหมอครับ ปลาหมานตัวแรกเนาะ หลังนี้ถืกนะครับ หลังนี้ถืก บ่ฮู้ว่าปลาหยังนะครับ ปลาหมอตะกับนะครับ ปลากา ตัวที่สองแล้วครับ อยู่ไหมครับ ปลากระแยงนะครับ ปลากระแยงนะครับ ปลาดุกครับ ปลาดุก ปลาดุก ถืกนะครับหลังนี้ ไปเบิ่งนะครับว่าปลาหยังนะครับ บ่ทันเห็นโตนะ เบิ่งก่อนนะครับ นะครับ ปลาค่อครับ ช่อน ปลาช่อน ปลาค่อครับผม อ้าว ได้ป่นแล้วครับ ขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับ ครับ กะยามเบ็ดแล้วแหล้วเนาะครับเนาะ กะมื้อนี้ คืนนี้นะครับ กะ เห็นบ่น้อนะครับ <laughs> ครับได้ปลาค่อตัวหนึ่งแล้วก็มีปลาดุกตัวหนึ่งแล้วก็มี ปลากานะครับปลาหมอตะกับนะครับแล้วก็ปลาหมอตัวหนึ่งนะครับ ก็พอได้กับข้าวนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อเช้าอีกเทื่อนึงนะครับ มันๆครับ พ้อกันมื้อเช้าครับ ครับสวัสดีตอนเช้านะครับ เช้านี้ก็สิพาทุกท่านนะครับมายามเบ็ดนะครับมากู้เบ็ดนะครับ เบ็ดที่ใส่ไว้เมื่อวานนะครับ ไปลุ้นนำกันครับ เมื่อคืนมายามก็ได้ 4-5 โตนะครับ เดี๋ยวเช้านี้ไปลุ้นนำกันครับผม ไปครับ หลังนี้ถืกนะครับ หลังนี้ถืกมีโตนะครับ ปลาตองครับ ปลาตองปลาหมานตัวแรกครับ ของเช้านี้นะครับ ปลาหมานตัวแรกของเช้านี้ หลังนี้ถืกนะครับ หลังนี้ถืก ปลาหมอนะครับ เรียกว่าปลาตัวใหญ่เนาะ หลังนี้ก็ถืกนะครับถืกเลี้ยงหลังเลยนะครับ ตัวนี้ ปลาหมออีกแล้วครับ หลังนี้นะครับคือเป็นแนวนี้ มึงว่าอยู่บ่นะครับ โอ้บ่อยู่ครับ บ่อยู่ครับหลุด บ่อยู่ ครับ เช้านี้ก็กู้เบ็ดแล้วแล้วนะครับ ก็บ่หมานปานใดนะครับมื้อนี้ เช้านี้นะครับ ก็ได้แต่ตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางคืนได้ปลาค่อตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีปลาหมอนะครับ กลางคืนนี้นะครับ มีตอนเช้านะครับ ก็บ่ค่อยหมานปานใดนะครับมื้อนี้ ก็มีหลุดไปนำนะครับ นี่ครับ มีแต่ปลาน้อยครับ มีปลาหมอสามตัว แล้วก็ปลาตองน้อยตัวหนึ่งนะครับ คือปลาตองพวกปลาพวกนี้คือถืกเบ็ดก็ต้องเอาแล้วนะครับ เพราะว่ามันกินเลิกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะลองหาเหยื่อฮวกมาใส่ลองเบิ่งนะครับ เหยื่อฮวกแถวบ้านผมนี่ก็ค่อนข้างจะหายากนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่าคนซื้อไปใส่เบ็ดคือกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองหามาใส่ให้เบิ่งนะครับ คลิปนี้ผมก็จะลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ